สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกันนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูต้องบอกนักเรียนก่อนว่าให้นักเรียนจดเนื้อหาทั้งหมดวันนี้นะคะ ลงไปในสมุดด้วยค่ะ เริ่มตั้งแต่การเขียนวันที่นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องชนิดของเศษส่วน ชนิดของเศษส่วนนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ แต่วันนี้นะคะคุณครูจะสอนนักเรียนแค่ 2 ชนิดก่อน ก็คือ 1. เศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้นะคะก็คือเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนคำว่าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนก็คือตัวที่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเราจะเรียกมันว่าเศษใช่ไหมคะ ตัวที่อยู่ข้างล่างเราจะเรียกมันว่าส่วนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเศษน้อยกว่าส่วน เราก็ต้องเขียนตัวเลขข้างบนให้น้อยกว่าข้างล่างนั่นเองค่ะ ลองเขียนดูเลย ยกตัวอย่างนะคะ3เศษ3ส่วน5เศษ3ส่วน5ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนหรือยังคะ ถูกต้องค่ะ 3มันน้อยกว่า5ต่อไป เศษ7ส่วน11เราจะต้องเขียนให้ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ถึงจะเป็นเศษส่วนแท้ ถ้าครูเขียนเลข12ตัวส่วนของเราเป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะ แต่ต้องมากกว่า12ได้ไหมคะไม่ยากเลยนะ อีกสักตัวอย่างหนึ่ง ถ้าครูเขียน เป็นร้อยเลย สมมติว่าเป็น121ตัวส่วนของเราก็เป็นเลขอะไรก็ได้ แต่ต้องมากกว่า121นะคะ โอเค ตัวอย่างนะคะ พอจะเข้าใจไหมเอ่ยตรงนี้นะคะ ง่ายๆก็คือให้ข้างบนน้อยกว่าข้างล่างนั่นเองค่ะ เราถึงจะเรียกมันว่าเศษส่วนแท้ มาดูแบบที่2นะคะ เศษเกิน เศษเกินก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วน มี2กรณีนะคะ กรณีที่1เศษกับส่วนจะต้องเท่ากัน เศษกับส่วนจะต้องเท่ากัน เช่น ครูเขียนว่าเศษ5ส่วน5เขียนให้ตรงกันเนาะ ถ้าครูเขียนว่าเศษ5ส่วน5หน้าตาแบบนี้เศษกับส่วนเท่ากัน เราก็จะเรียกมันว่าเศษเกิน เศษ 18 ส่วน 18 เศษกับส่วนเท่ากันอีกแล้ว เราก็ยังเรียกมันว่าเศษเกินอยู่นะคะ อีกแบบหนึ่งที่เขาบอกว่าหรือตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ข้างบน จะต้องมากกว่าตัวส่วนก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างนะคะ ได้แล้วเศษ8ส่วน5เราก็เรียกมันว่าเศษเกินนะคะ เศษมากกว่าส่วน อีกสักตัวอย่างหนึ่ง ครูเขียนว่าเศษ21ส่วนเป็นเลขอะไรก็ได้ แต่ต้องน้อยกว่าข้างบนนะคะ โอเคไหม พอได้ไหมคะเศษเกินมี2ลักษณะนะคะ มีแบบที่เศษกับส่วนเท่ากันนี่เศษกับส่วนเท่ากัน แต่ก็เรียกว่าเศษเกินเหมือนกัน อีกแบบหนึ่งก็คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วน แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ สัก1ข้อนะคะ 1ข้อใหญ่นะคะ คุณครูมีตัวเลขให้นักเรียนค่ะ ทั้งหมด 9 จำนวน เขาบอกว่าให้พิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ 9 จำนวนนี้ให้นักเรียนเลือกมาใส่ค่ะ ในช่องเศษส่วนแท้กับเศษเกิน เดี๋ยวเรามาดูไปทีละจำนวนนะคะทีนี้มาดูจำนวนที่1เศษ3ส่วน4เราจะเรียกเศษ3ส่วน4ว่าอะไรคะเศษส่วนแท้นะคะ เพราะว่าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน นักเรียนก็เขียนลงไปในช่องเศษส่วนแท้เลย เศษ3ส่วน4นะคะต่อไปเราไปดูตัวที่2พิจารณาที่เศษ8ส่วน8เศษกับส่วนเท่ากัน เราจะเรียกมันว่าเศษเกินค่ะเราก็ไปใส่ในช่องเศษเกินนะคะเศษเกิน ต่อไปเศษ9ส่วน8ค่ะตัวที่3เราดูไปทีละตัวเลย เศษ9ส่วน8ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน แสดงว่ามันคือเศษเกินก็เขียนต่อเลยค่ะ เศษ9ส่วน8ที่เหลือครูฝากให้นักเรียนไปทำนะคะ ทำเสร็จถ่ายรูปส่งครูได้ค่ะ แล้วนอกจากหน้านี้แล้วก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ 6.2 นะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 4 นะคะ เป็นการบ้านค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ